หากใครที่กำลังมีปัญหา ตีบอสเป็น10รอบก็ไม่ผ่านสักที เราสามารถแก้ปัญหานี้ได้ด้วยโทนับไม่ใช่แล้ว <laughs> นะครับก็เรียกว่านะฮะคลิปนี้ครับผมจะมาช่วยคุณนะด้วยการที่เราจะไปเก็บนะครับอาวุธสุด OP อันนึงเลยนะเรียกว่าเป็นดาบนะครับเป็นดาบมือเดียวเป็นดาบเล็กอะดาบสั้นนะครับ ก็เรียกว่า ดาบอันนี้นี่มีชื่อว่า Sword of Night and Flame นะครับใครที่เล่นสาย INT สาย Faith นะครับ ควรจะมีไว้ในครอบครองนะฮะยังไงนะครับ ฝากนะฮะกดไลค์กดติดตามแล้วก็รับชมนับการเดินทางไปเก็บดาบสุด OP อันนี้ได้เลยละกันนะครับ ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการเข้าสู่ช่อง Grean Gae's Gaming skill play ยังกา skill ปากคันเทพนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราเริ่มกันที่ map เลยแผนที่นะฮะ สิ่งที่เราจะไปเอานะครับไอ้เจ้าดาบ Night and Flame เนี่ยมันจะอยู่ด้านบนของแผนที่เลยครับ ทางทิศเหนือเลยนะครับ อยู่ที่ปราสาทคาเรียนะครับ ซึ่งระยะทางถ้านับจากจุดเริ่มต้นฮะค่อนข้างจะไกลมาก คือถ้าเดินไปนี่ไม่ไหวแน่ มีม้านี่ยังเหนื่อยเลยนะครับ เรียกว่ากว่าตอนที่ผมไปเอาเนี่ยแล้วก็แบบไปเปิด map ตามหาพรนั่นนู่นนี่เนี่ยค่อนข้างลำบากนะครับ ซึ่งจุดเริ่มต้นนะผมจะพาไปเริ่มที่กระท่อมบนเนินวายุนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะอยู่แถวแถวหน้าปราสาทสตอมวิวนะ ใครที่ยังไม่ได้ปราบเจ้ากอดดิกร้อยกิ่งนะครับจำเป็นที่จะต้องเดินอ้อมไปนะครับเลาะ ขอบเส้นเขาตรงนี้ไปนะครับ เพื่อที่จะไปตรงทะเลสาบ เลอเนียนะครับที่อยู่ด้านบนได้นะครับอ่ะเริ่มตรงนี้เลย ส่วนใครที่ปราบเจ้ากอดดิกร้อยกิ่งไปแล้วนะ ก็เดินทะลุหลังปราสาทไปได้เลยฮะ ก็จะเจอจุด bonfire นะฮะก็คือจุดพรอ่ะง่ายๆใกล้ๆนะครับ ตรงนี้ฮะเราต้องวิ่งมาเรื่อยๆ พอเจอสะพานแล้วปุ๊บหักลงข้างล่างกระโดดลงไป เลาะขอบเขามาจะเป็นทางเล็กๆ ซึ่งจะมีพวกฝูงหมาป่าอะไรอยู่นะครับไทยที่มาแถวเลเวลต้นๆ ก็ไม่ต้องแวะสู้นะ เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราสู้แล้วเผลอๆ ตายกลางทางนะครับ ยังไม่ได้แบบมีจุดพร bonfire นะฮะ ก็ มองไปอีกนะครับ อันนี้เป็นจุดแรกครับทะเลสาบวีเออร์เนียนะครับที่ผมน่าจะเรียกผิดมั้งนะครับ เป็นเรียกทะเลสาบเบอร์เนีย จุดแรกละปุ๊บไปกันแบบเร็วๆ speed 400 เท่านะครับ ไป ควบผ่าน ค่ายทหารตรงนี้ไปจะเจอ bonfire จุดที่ 2 นะฮะ คือที่ผมเนี่ยให้มาตามจุด bonfire เพราะว่าเราจะได้แบบสำรวจไปในตัวแล้วก็ได้เปิด Activate Bonfire ด้วยศัตรูแถวนี้น่ากลัวนะระวังอย่าลืมแวะเก็บ map ด้วยนะครับ ในแผนที่มันจะมีบอกจุดเก็บ map อันนี้จุดที่ 3 แล้วนะครับ bonfire จุดที่ 3 เปิดเสร็จปุ๊บไปกันต่อผ่านซากปรักหักพังตรงนี้ไปนะฮะ ควบไปฮะควบม้าไปแบบเร็วๆไปแบบเร็วๆนะครับ ก็จะเจอกับจุดที่ 4 จะอยู่บนเนินเขาตรงนี้ฮะเล็กๆ เวลาเผื่อเราตายไงเผื่อโดน monster แถวนั้นตบนะฮะเราจะได้แบบมาเกิดตรงพรได้ อย่าลืม activate กันไว้ ทั้งหมดนะครับ ไปต่อฮะ bonfire จุดที่เท่าไหร่ละ จุดที่ 5 ละ นะครับ ผมนับอยู่นะครับ จุดที่ 5 อยู่ใน ศาลาพักใจฮะ <laughs> ตรงนี้จะมี monster ที่เป็นคล้ายๆเอเลี่ยนนะครับ ให้ EXP เยอะนะ แต่ว่าตบยากเหมือนกันครับช่วงต้นเกมนะครับ ก็แนะนำว่าอย่าไปสู้เลย จุดที่ 6 นี่จะอยู่นี่นะครับ กลาง ทะเลสาบเลยนะครับ กลางแม่น้ำเลย Activate เสร็จไปยังจุดที่ 7 ครับ ควบไปเรื่อยนะฮะตรงนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนแผ่นดินแล้วนะครับ ไม่ลุยน้ำแล้วนะครับ ใกล้ๆเลยไม่ไกลมากควบมานิดนึง ขึ้นเนินมา ก็จะเจอ bonfire อยู่ในกลุ่มอยู่ในพุ่มไม้แถวนี้นะจะเรียกว่ากลุ่มต้นไม้ <laughs> พุ่มไม้ไปเลยก็ได้นะครับ เรียกสรรพนามไม่ถูก หลังจากนั้นต่อครับ ควบม้าผ่านแมงกะพรุน ผ่านค่ายทหารตรงนี้ไปนะครับ จะมีพวกกองคาราวาน monster ตรงนี้อยู่ไม่ต้องไปสนใจ อัศวินที่ควบม้าผ่านไปตะกี้ก็ไม่ต้องสนใจฮะ ตีหนักครับ ใครมาเลเวลแรกๆตายแน่นอนครับ ผม confirm ยกเว้นคนที่แบบเก่งจริงเก่งจริงแหม่พูดไม่ชัดอีก bonfire จุดที่ 7 แล้ว นะครับ ตรงนี้จะเป็นซากปรักหักพังอาณาเขตราชวงศ์ตรงนี้ดูดีๆฮะ เราไม่สามารถเดินทางผ่านไปได้นะ เราต้องแวะมาเบี่ยงมาทางซ้าย ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีจุดให้เรานะครับ ใช้ม้ากระโดด ระวังโดน monster ยิงด้วยนะ น่าจะยิงหนักแหละ ถ้ายิงถ้ามาเลเวลแรกๆ กระโดดมาแล้ว ทีนี้ถึงแล้วฮะ ปราสาทคาเรียที่เรา จะเข้าไปเอาดาบที่แสนจะ OP อันนี้นะครับ มีจุด bonfire อยู่หน้าปราสาทด้วย save ไว้ให้เรียบร้อย เพราะว่ามีโอกาสที่จะตายนะ เข้าไปผมบอกก่อนเลยว่าศัตรูมันเยอะในปราสาทคาเรียก็จะมีเนี่ยไอ้พวกมือนะคล้ายๆแมงมุมนะแล้วก็มีมือตัวใหญ่ตัวหนึ่งที่มันจะมีแหวนสวมแหวนสีม่วงนะระวังตัวนี้ด้วยนะครับ มันยิงเวทนี่ตัวนี้ ยิงปึ้งระวังเกือบโดน นะครับ ถ้าเกิดใครโดนเลเวลแรกๆนะครับ รับรองฮะตายห่าแน่นอน confirm เพราะว่าพลังมันระเบิด ตรงนี้แหละ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญแล้วนะครับ ก็เรียกว่าข้างหน้าเนี่ยจะเจอกับหีบสมบัติให้เราวิ่งฝ่าไปตรงนี้ฮะ จุดแรกเลี้ยวซ้ายครับ ไม่ต้องตรง เลี้ยวซ้ายเสร็จเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเสร็จจะมีจุดอยู่ตรงนี้ ให้เรากระโดดครับ กระโดดลงมาห้ามกลิ้งนะ กลิ้งไม่ถึงนะครับ ตกมาตายนะครับ ตรงนี้กลิ้งได้ กระโดดมาอีกทีปีนบันไดลงไป ข้างล่างปลอดภัยฮะ สบายใจได้ไม่มีศัตรูครับ เราก็จะเจอกับหีบสมบัตินะครับ ที่เราจะได้ดาบ Moon and Flame สุด OP สาย Fade INT นะฮะมาใช้ได้แล้วครับ ก็เรียกว่าไอ้เจ้าดาบนี้นะมันจะมี skill สุดเท่นะครับ ก็คือชื่อท่าของมันคือ Night Stance นั่นเองนะฮะ ก็เรียกว่าจะ เป็นการยิง beam ใส่ศัตรูนะครับ อย่างรุนแรงฮะแบบนี้ฮะหรือถ้าเกิดเนี่ยมาอยู่ในระนาบเดียวกันนะ ยิงทีเดียวโดน 2 ตัวนะครับรถแบบเลือดท่วมๆเลยนะครับแล้วก็อีกท่าหนึ่งคือ Flame Stance สามารถโจมตีศัตรูแบบเป็นกลุ่มได้นะครับ รุนแรงนะฮะ ซึ่งถ้าเอาดาบไปตีบวกหน่อยนะครับ การโจมตีกายภาพก็จะแรงขึ้นนะครับ ก็ ดาบนี้ต้องการค่า Strength 12 Dex 12 Int 24 แล้วก็ Faith 24 นะครับ ก็อย่างที่บอกคือสาย Int สาย Faith ไปหาตำกันได้ รีบไปเก็บเลยนะฮะจะทำให้เกมนี้ เดินทางสะดวกขึ้นปราบบอสได้ง่ายขึ้นแน่นอนนะครับ ก็คลิปนี้มาไม่นานนะครับ ประมาณ 6 นาทีกว่าๆนะครับ ก็ยังไงฝากด้วยลองเดินทางไปเก็บนะครับ ตามที่ผมบอกดูนะครับ รับรองนะฮะคุณจะได้ อาวุธที่คุ้มค่ากับการเสียเวลาเดินทางไปเก็บแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ฝากไปติดตามเพจนะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางใน Facebook ด้วยนะครับ ยังไงสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆ เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ